ไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมอะ
ว่าไง
เราจะให้เขาทำอะไรดี
ก็เดี๋ยวให้ฟาร์มไปกับเราเนี่ยแหละ
เขาเขาคนนี้รู้สึกไม่คนนี้เขาคนนี้เขาถนัดเรื่องอันนี้นะขนขนยาขนปูนจกปูนอะไรเงี้ยเขาถนัดนะ
ว้าว
ถนัดมากมากเลยเมื่อ
ดีดีดี
แต่ว่าเมื่อวานเมื่อวานเขาซวยไปหน่อยโดน เอ็น พี ซี ต่อยหน้ากระเด็นเลย
จริงๆให้เขาใส่สูทไปเลยก็ได้นะ
อืม
เออได้
ได้
อืม
ไม่พูดอะไรเลย
ต้องผ่านบททดสอบก่อนไม่ได้ค่อยๆอันนั้นค่อยๆซ่อม
หัวสั้นเลย
กูทำไมเนี่ย กูพา ตัว แป๊บ
ไม่น่าเนี่ยนะทำตัวอย่างนั้น
หายไปไหน
ใส่ดิพี่
อ๋อเหรอโทษทีครับ
อำโพ
เอา
หืม
เอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนนะ
อยู่กระลาดครับ
โอ้ย
เสียงใครอ่ะ
ไอ
อ่าเสียงไดมอนด์ฮะเสียงไดมอนด์ฮะเสียงไดมอนด์เมื่อกี้เสียงไดมอนด์
เสียงโคตรเหมือนพี่สเกลเลย
โอ้โหเหมือนหรอ
โคตรตกใจ
ไม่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 เท่าไหร่นะเหมือนหรอเหมือน
เดี๋ยวเราพาเขาไปเปลี่ยนสูตรกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวพาไปเปลี่ยนสูตร
ยืนตรงนี้ไม่น่าได้ไปไปเบิกรถมาสิ
อะไรวะเนี่ย
เออเบิกรถงั้นก็ต้องงั้นก็ต้องแก๊งปิกาจูแล้วล่ะไปเร็ว
เบิกรถ
ไปเถิดเราไปเอาปิกาจูกันดีกว่าปิกาจูกันแล้วล่ะ
เฮ้ยมันมันมันไม่ได้บิดเบี้ยวมันเป็นหลุมแล้วตอนเนี้ย
รับจูด้วย
นี่มันต้องอันนี้นี่ปิกาจูของดีเอ้ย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 
จะเบิกซ้ำกันทำไมอ่ะโอ้
โอ้
ราคาครัว
จนแล้วกูอีก
ราคาครัว
อ่า เดี๋ยว อ่าชิปเฮด แป๊บนึงนะสภาพไม่ปกติแป๊บนึง ขอเวลาสักครู่
ไปไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสภาพไม่ปกติแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันมันเปิดมันเปิดปากได้
นี้มันไม่ชอบหูนะ
เออรู้สึกมันไม่ชอบหู
คอปเปอร์อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ชอบหู
ใช่
แล้วเขาชอบอะไรอ่ะ
ไอ้คอปเปอร์มันไม่ชอบหูใช่ไม่ชอบหูแต่มันชอบอีเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยใช่แล้ว
อะไรนะ
เปล่าครับเปล่าไม่มีอะไรครับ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 
หมาอยู่ไหน
บอกว่าคอปเปอร์เขาไม่ชอบหูครับ
ไหนหมา
อยู่นี่ไง
หมาหมาอยู่นี่ใช่นี่ปิกาจูสองตัวเห็นไหมเฮ้ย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 เดี๋ยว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 
ปิกาจู
ไปร้านเสื้อผ้าตามมาตามรถมา
นำเลยฮะคันไหนฮะเอ้ยอย่าไอ้ไอ้ไอ้เอ้ยเฮ้ยเอ้ยคอปเปอร์
อย่าชนอย่าชนอย่ารถพัง
ไปร้านตรงข้างๆสอนอก็ได้
นำเลย
เอาพี่
คันไหนฮะนำคันไหนฮะตามคันไหนฮะ
คันสีเทา
คันคันสีคันไหนนั่นน่ะ
พี่น้ามาไปไหนอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
มาหน้าตลาด
มาหน้ากระดาษโอเคฮะ
เร็วๆขับมา ตลาดเร็วๆแก๊งเทเลทบี้
ฮะ
ขับมาขับมา
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดดีๆก่อนใจเย็น ใจเย็นฮะ
เขาด้วย
พี่หน้าหมาหาย
เออเอ้า
ยังยังยังใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
ไปเข้ามาแล้ว
ไม่ไม่โดนฮะไม่โดนไม่โดนแค่เฉียดฮะแค่เฉียด
ตู้ไปปิดไอ้สัส
มันปิดไม่ได้ปะ
นี่
ไปกันดีกว่า อ่า คุณไดมอนด์อยู่ไหนครับ
นี่ไงข้างหลัง
ข้างหลังอะครับ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเค
พี่หน้าหมาล่ะ
เอาแล้วคุณหัวหมาไปไหนอะ
อ้าวหัวหมาน่าจะอยู่อ้าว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 แล้วคุณหัวอ้าว
อ่ะอยู่กาลาดเหรอ
อ้าวอ้าวแล้วคุณ
นะ
อ้าวเดี๋ยว
ไปรับเขาหน่อยสิ
อ้าว
มาดิไปตามมาดิด้วย
เดี๋ยวนะคุณโพนี่แล้ว
รับมาหน่อย
แล้วแล้วแล้วคุณหัวหมา
เอ้าไหนบอกว่ามาแล้วไง
ไม่เห็นพี่เลย
กลับไป
กลับไป
กลับไปแล้ว
กลับไปกลับไปกลับไป กลับไปหรือยังอ่ะ มีคนกลับไปหรือยัง
มีคนกลับไปแล้วมีคนกลับไปแล้ว
โอเค
พาไปร้านหน้ากากหน่อยดูซื้อหน้ากาก
มึงใครเนี่ย
ไปรับหมามาเปลี่ยนเสื้อ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับ
ใครคนหลุดคำวะ
พูดไปพูดไป
สวัสดีครับ
ใครหลุดคำวะ
สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับสุดหล่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หน้าหมา
สุดหล่อชื่ออะไรครับ
หาย
ชื่อชื่อนีโน่
ที่ตลาดไม่มีเหรอ
ชื่อนีโน่เหรอ
มีมีแต่หน้า
ครับผมชื่อนีโน่ครับ
อ๋อสุดหล่อ
ไปงั้นงั้นงั้นเราไปซื้อหน้ากากกันดีฝ่าปะ
ไปประกาศ
ไปร้านหน้ากาก
ครับ
หาดิ
ไปร้านหน้ากาก
สวัสดีครับปีโป้อย่างงี้ได้ปะ
อันนีโน่ครับนีโน่
คนอื่นไปร้านหน้ากากค่ะ
ปีโป้ค่ะ
อันนีโน่ครับนีโน่ครับ
ปีโป้
กินมา
อ่ะแฮ่โอเครู้เรื่องไปไปไปพอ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 
โหครับฮัลโหลทุกคน
ฮัลโหล
ครับครับผมไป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 
ฮัลโหลไปร้านหน้ากาก
ครับครับ
ฟังด้วยวะ
เฮ้ยอย่าเล่าอย่าเล่าจูจูไว้
ฟังด้วยวะ
เฮ้ยจูจูไว้
ไป
มาร์คมาร์คมาร์คที
ได้ได้
น้องกำลังไปรับ
คุณม่อนไม่ต้องชนทุกเสา
เอาเลยก็ได้อะข้างๆสอนอะ
ตรงไปฮะตรงไปฮะข้างหน้า
ร้านหน้ากากนะน้องไปหาเดี๋ยวไปรับเขาก่อน
โพนี่ด้วย
ได้เลย
มีด้วยเหรอ
มี นี่ไง นี่ไง เห็นไหม
ว้าว
อันที่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้หาเอาดิ
เอา
ใส่หน้ากากโพนี่ด้วย แล้วก็ซื้อหน้ากากอื่นๆที่อยากใส่
พี่พี่นิโน่พิกาจูแรงปลายพี่
ใช่เหรอ ได้เท่าไหร่อ่ะ เจอปิกาเจอเจอหรือยังอ่ะ ยูนิคอร์นอยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนอ่ะ คนเจอแล้วอ่ะ อยู่เลขอะไรอ่ะ
เลขอะไรบอกเพื่อนสิ
ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ย
แป๊บนะ
โพนี่เลขอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
หนูหนูซื้อมาแล้ว
เนี่ยเนี่ยถามเนี่ย
เลขอะไร
ถามตอนคนเซฟ
อะไรนะ
เก้าสิบแปด
เก้าสิบแปด
ถามตอนคนเซฟชู
แล้วแล้วหายไปไหนคนนึงอ่ะ
ไอมอนไปไหนวะ อ้าว ตายแล้วกู
ฮะหาย อ้าว
ไม่ใช่วันอันนั้นไปแล้วเหรอ
พร้อมละ
ใช่พี่เคยผมนี้โอ้โอเคครับ
มาไปไปไม้ไปไอ้นั่นไอ้ไอ้ไม้แหลมอ่ะมาไปไม้แหลม บอกบอกเขาด้วยฮัลโหล
ไป
ให้ให้ผมขี่ใช่ปะ
ไปไม้แหลม
ไม้แหลมนี่ไม้ไผ่นะครับ
เงี้ย
ไอ้มึงมายังไอ้รวยไอ้รวย
ไม่ครับ
เหี้ยเขาอยู่กันหมดเหี้ยมีมึงคนเดียวอยู่ไหนเมื่อกี้
โอ้กูไปหลงหลงอยู่ตรงบนนู้น
รอรอไม่ได้
แล้วตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงวอมันดัง
เรียกกระเป๋าเรียกอะไร
ของหนูเหรอหกสอง
ตามมานี่ตามมานี่
เฮ้ยไม้แหลมว่ะ
เฮ้ยจะเอาตังค์ไหมเนี่ย
เอาเอาเชี่ยน้ำหนักคันนี้แม่งโคตรน้อยเลย
มันใช้ไม้แหลมเท่าไหร่ไม้ผูอ่ะ
สามสิบ
โอเคสามสิบเอง
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จ airdrop เดี๋ยวไปฟาร์มไอของทำตาสภาให้
โอเค เล่น airdrop ก่อน
เหลือแต่ปูนอะเหลือแต่ปูน
มีเลือดอะเลือดที่แปดสามอ่ะเนี่ย
เหลือแต่ปูนอะ
เหลือแต่ปูน
พูดเหรอ
ตรงเลี้ยววะ
ของอย่างอื่นฟาร์มสองสองพันสามพันอันแล้วเศษเหล็ก
เออวันวันนี้วันนี้
ตรงเลี้ยวนี่
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
หันหลังมามึงเห็นไฟไหมเนี่ยมึงเห็นไฟไหม
เออข้างบนข้างบน
ใครนะ
ใครอ่ะ ช่างเหรอ
นี่ช่างเหรอ
ช่างเหรอ
ช่างอะไร
นะครับ
โหช่างไม่มีกระเป๋าคาดเอวด้วย
โห
ลืมเปลี่ยนครับรีบ
อ่าอ่าซ่อมซ่อมมาหน่อยนะซ่อมมาหน่อย
ก็ว่าอยู่ใคร
เท่าไหร่
ไม่ครับคุณไอ
เท่าไหร่ช่าง
รอหมาด้วยหมาต้อมอ
ครับมาช้า
เฮ้ยนี่เราไปถมถมปูนนี่ได้เร็วนั่นแหละ
ดูคนดิ
เต็มเลยเนี่ยไปถมปูน
เท่ากับตอนนี้คนคนที่ที่อยู่ในเนี้ยแปดคน
แปด
หมาต้อมอ
พี่ไปทำไม้พูก่อน
โอเคพี่โอเค
โอเค
เดี๋ยวเจอ airdrop จะไปจะไป
มี
เดี๋ยวไปเข้าวอก่อนกูลืมเข้าวอฮัลโหลวอลได้ไงนะ
หนึ่งเจ็ดแปด
คอปเปอร์เห็นไหมเมื่อกี้ เห็นทวิตไหม
แล้วยังไง
ผู้หญิงสองคนนะ
เรื่องของมันอ่ะ
รถพังละ
กูไม่ช่วย กูไม่ช่วย
เขาบอกว่าสวัสดีครับอ๋อเรียบร้อยแล้วครับผม
เขามาเขามาประมาณว่าแบบว่ากวนๆนั่นแหละ แล้วก็ไปเลย
กวนๆไปเลย
มากวนใส่ มากวนใส่แล้วเออมาบูทใหม่มาบูทใบแล้วก็ไปเลย
แต่แอปเป็นเสียงผู้ชาย
ใช่แอปเป็นเสียงผู้ชายแล้วก็ไปเลย
จะไปเจอที่ไหน
อ๋อแล้วแล้วมันก็รถพังนะ
เจอกันไหนดีเจอกันไหนดี
เจอไหน
เจอไหนดี
ไป airdrop กับโรงพยาบาลกันคนแรกอะ
ตอนนี้หิวข้าวใครมีอาหาร
รอหมาก่อน
บ้างไม่ไปซื้ออาหารเลย
รอหมาก่อน
ก็บอกแล้วกัน
รอหมาแป๊บนึง
นี่ไง อย่างใครตกลงมาเนี่ย
ใครอ่ะ
ตุ๊บนะนั่นไงมาแล้ว
นี่ ไงหมา
เนี่ยมามาแล้ว
คอปเปอร์มีมีมีอาหารไหม
ใครก็ได้
ขออาหาร
ใครก็ได้ขับรถให้หมาหน่อยดี
ไม่มีว่ะ
หมา
ไม่ไม่ไม่นี่นี่รีละ
หายแล้วเหรอ
หายแล้ว
เออมีอาหารอยู่มีอาหารอยู่
ไปเลเบลไหม
เลขอะไรเลขอะไร
จะไปเก็บของ
สี่เจ็ดครับ
ไปเลย
ในตัวใครมีของอะไรป่ะตอนเนี้ย
นี่นี่ไม่มีอะไรเลย นี่
ไม่ไม่ไม่เอาไอ้คนเนี้ยไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
น้องไม่มีอะไรเลยอยู่ใน
มีข้าวกล่องอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของพวกของตีอะไรเงี้ยมีเปล่า
ของตีไม่มีเลยบอส
ไม่มีแล้วใช่ปะก็ไปเรเบลเลยเดี๋ยวจะไปเก็บของในตัว
มีใครจะเอาหัว มีใครจะเอาหัวไม้เบสไหม
หัวเบสเหรอเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้
เก็บเก็บไว้ก่อนนะครับ
ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ผมบอกให้ไปเรเบลมายืนทำอะไรอ่ะ
มึงก็กดใช้อาหารดีไอ้รวย
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
หมามาขับรถหน่อย
โอเค
ก่อนจะเล่น airdrop มันจะมีรีเลือดให้ปะ
มีฮิวออ
รีครับ
โอเค
อ่ะมีฮิวออแล้วผมไปนอนไหน
ไปน้องสาว
อ้าวมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
โลโลโลไปได้ไปได้กระโดดเพื่อนเพื่อน
คันไหนก็ได้ไป
ลองดิลองดิไป
ขวาครับซ้ายขวา
แหมขึ้นเป็นบุญตาตัวเอง
ซ้ายขวาครับ
มาแล้วมาแล้ว
ซ้ายหรือขวา
บอสครับบอสนำเลยบอสบอสอ้าวบอสวิ่งแล้ว
ไป airdrop ทางขวา
airdrop ขวา
โอเคครับ
บอสกูมาใครแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยววะอยากคุณก็ได้วิชาโชว์บัตรอย่างชุนแล้วเหรอไม่โชว์บัตรอย่างชุนแล้วเหรอสุดยอดเลยเฮ้ยไม่ได้โชว์บัตรอย่างชุนแล้วอ่ะ
มันจริง
มึงเคย airdrop ปะมึงเคยเก็บ airdrop ปะ
เคยชนะแล้วมีอยู่ในคลิปด้วยดองไว้อยู่
ไม่เก็บ airdrop แล้วตายแล้วเกิดปะหรือตายแล้วตายเลย
ตายแล้วตายเลย
ทีนี้ในสัตว์เริ่มมีจำกัดแล้วน้องกูล้มได้ไงเนี่ย
อยู่ข้างบนครับมันอยู่ข้างบนฮัลโหลมันอยู่บนบนสะพาน
คนเลยนะ
สะพานหรอมันไม่
สะพานครับ หรือว่าข้างล่างวะ ล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
airdrop ตรงไหน
งั้นอ่ะ
ฮัลโหล
ว่าไง
เห็นรถผมไหมเมื่อกี้เห็นรถผมไหม
airdrop ตรงไหน
ไม่รู้
นี่แหละ
อะไรแก๊งเรา
แอบมีเยอะไปหน่อยนะ
แก๊งเรา
ขวาคนเยอะไปหน่อยนะฮัลโหล
ได้อยู่นะไม่เยอะเท่าไหร่เรา
เล่นได้เล่นได้น้อยน้อย
เล่นได้เล่นได้
อยู่กลางเงี้ยเราโดนหมดนะ
นี่มีหมา
เรามีห้า
เรามีห้าเรามีห้า
ไม่ไม่เราโดนอยู่ตรงนี้เราโดนหมดเลยนะเราโดนล้ออยู่นะ
ถ่ายคลิปลงอยู่ไม่มีคลิปลงนานละ
เออลองถ่ายคลิปลงนะ สวัสดี สวัสดี
โพนี่อยู่ไหมโพนี่อยู่ไหม
คนนี้ไม่อยู่
อ่าจบแล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ
ระวังโดนพี่ไอซ์ใส่นะ
ก็ผมเป็นแฟนเขานะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่นายบอกเพื่อนด้วยดิบอกเพื่อนเองด้วยดิ
โนของไหมโนของไหม
เนี่ยสีฟ้ามันเยอะมากป่าวะ
เยอะอยู่
ของอะไรอ่ะของหมัด
เขาเขาให้ใช้หมัดอยู่แล้ว
อ๋อใช้หมัดอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอเคโอเคครับ พี่พี่พี่โพพี่โพเอยพี่พี่นิโน่ เราเราค่อยเข้าท้ายท้ายพี่
เออแหลมฮิวน่ะ
ไม่เป็นไรเราเราตีออกไปข้างนอกตีออกไปข้างนอก
เอ่อ
ดีนายบอกเพื่อนเองด้วยดิเฮ้ย เดี๋ยวเขาใส่กู
เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเราอะ
เรามีแค่สามเองเนี่ย
สี่คนไอ้คนคนนี้ใครเนี่ย
ห้าดิ
ผมเพื่อนดีนายครับผมเพื่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เรามีห้าไม่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าแกง
หกแล้วเป็นหกแล้วหกแล้ว
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยผิดกลุ่มมาเหรอผิดเปล่า
ตีท้ายไหมล่ะตีท้ายกันไหมล่ะ
ตีท้ายล่ะ
อ๋อนาย
เราไปเราอยู่ด้วยเราอยู่ด้วย
ตีท้ายล่ะตีท้ายล่ะ
เราเราตีกันท้าย
มากี่คนกันท้ายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไอเฮ้ย
แหลมสิงอะไรมึงเนี่ย
เออเออเออใช่ใช่อันอันนี้คืออาวุธที่จะเข้าใหม่ใช่ปะ
เออ dagger อันนี้ dagger
เราจะยังไม่
อาวุธอันไหนที่จะเข้าใหม่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
อันไหนอันไหน
ทีมสอง
dagger dagger มันอีกแบบนึง
ขอดูหน่อย
มึงฮิวให้กูเต็มร้อยเลยไอ้แหลมเด็กเวน
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเอ้ยหลบดิเก๊กเก่า
เราช่างก่อนไหม
เราเอาช่างก่อน
ช่างก่อนไหมช่างก่อนไหม
อันไหนอันไหนอันไหน
ช่างไหมช่างไหม
อันนี้เหรอที่จะเข้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นเขาบอกมันเร็วมันเร็วกว่าปากฉลามอะ
ช่างช่างช่าง
เราลองแทงผมหน่อย
ช่างเยอะ
เอาดิเอาดิเอาเอาให้รีมัน
เอาช่างก่อนนะเอาช่างก่อนนะเราไม่ตีกันเราไม่ตีกันเราไม่ตีกัน
เช็ดเช็ด
นี่นี่เฮ้ยเออเออโอ้เออ เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยรีเลย
พอแล้วพี่พอแล้วพี่
รีเลย
พอแล้วพี่พอแล้วพี่
เลือด
อันนี้อันนี้อันนี้คือ damage มันจริงๆใช่ปะ
ใช่
ใช่
เขาปรับแล้วเขาปรับแล้ว
เอาไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเท่าปากฉลามเหรอ
นี่เขาปรับไว้แล้ว
อันนี้อันนี้เข้ามาใต้ดินหรือว่าเข้ามาอ่าข้างบน
ทำไม
ถ้ากูได้นะชอบก๊อตบอกเลย ปลาฉลามยังไม่ได้เลยเคีย
เราเราเอ้ยโพนี่
ที่รัก
โห
ขี่หลังกันดีกว่าเรา
สุด
เฮ้ยเดี๋ยวมีแล้ว
พี่ไอ้เราจะอยู่นี่หรอ
เราอยู่ด้วยกันนะที่รักอ้าว
ช่างช่างก่อนช่างก่อนช่างก่อน
โทนี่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 เขาเล่นมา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 
ไอ้ดีมันตีเรา
ยังครับใจเย็นครับมึงรีบเหรอ
หรือว่าอาวุธ
ปัดเป้า
เปิดเพลง
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ไอ้ลี
ตัวนี้ตัวนี้เปิดตัวนี้เปิด
วน วิ่งวนก่อนอย่าเพิ่งเข้า
เฮ้ยยังไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวมันยังไม่ใช่หรอ
ยังไม่ถึงเวลาเลยไม่เหรอ ไม่รู้มีคนเปิดอ่ะไม่รู้มีคนเปิดอ่ะ มีคนเปิดอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่ถึงเดี๋ยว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 ยังไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเปิดกูเป็นยาวอ่ะ
เรากำลังลงเหรอเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใส่เลยก็ได้
มันกูตัดเลือดให้เยอะอยู่แหละ
อ้าวที่รักเธอขึ้นหลังใครอ่ะที่รัก
เอาเลยอ่ะตัดเลือดให้เยอะละ
ครับเอาเลยครับอย่าตีกันนะอย่าตีกันแก๊งฟ้าด้วยอย่าตีกับ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
กับ
ที่สีชมพูเปิดช่างก่อนอ่ะ
ข้างไหนอ่ะไปดิ
ก่อนเราเล่นนิดนึงก่อนเราอยู่เฉยๆก่อน
เอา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 เฮ้ยพันกันเฮ้ย
อย่าอย่าอย่าต่อยอย่าพูดเดียวกันอย่าต่อยพูดเดียวกันพี่
ไปไหนไปไหนนะ
ต่อยไหม
เยอะว่ะ
รถเอง ว่าว่า ลบลบ
แยกแยกแยกให้ออกเลยนะว่าเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยระวังเพื่อนหน่อย
ช่างยังไม่หมดเลยช่างยังไม่หมดเลย
ตายแล้วหนึ่ง
โอ้โห
ลบลบ
โอ้
อย่าต่อยอย่าอย่าลงนี่
เออนี่เราที่รัก
ไม่ค่ะ
เอ้าไม่ใช่นี่หว่านี่รถนี่หว่าเฮ้ยใจเย็นช่างยังตายไม่หมดเลย
เฮ้ยแค่ยังไม่หมดเลยเหรอ
เนี่ยรถตีแต่เราอ่ะเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะ
รักไง เห็นแล้ว
ขอขอขอ
ลบ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยว
ลุยต่อดิ
แต่มันก็กระตุกแรงไปอ่ะ นี่ โอ้โหเกือบได้ตายอีกรอบ
จบอะไร เราไง เออ ก็เราได้ ไม่รู้ใครเป็นคนเก็บไม่รู้ ไปถามนี่นะอืม ดีแล้ว
ที่รัก
ว่าไงคะที่รัก
ไอ้ไอ้ลีมันตีเราอ่ะ
เรื่องเป็นที่อะไรอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เออผมโดนรถอ่ะรถซุนผมยับเลย ที่รักไอลีมันต่อยเขา โอ้เขาว่าเราไปไปอยู่เมื่อวานอ่ะเราไปอยู่กับพี่สาว
จังหวะนี้
คณะสิครับรออะไรล่ะ
จังหวะจังหวะนี้คุณต้องเอาของมาที่ใคร คุณต้องเอาของมาที่ใคร
เออเอาของไว้ใครก็ได้
แป๊บนึงกูลืม เอ่อหัวขวานดามไม้พู
โอ้
นี่เก็บไว้ได้เก็บไว้ตู้เซฟไว้พี่โทนี่
ได้
มีอะไรบ้างที่ได้บ้างนะ
เฮ้ยจับได้แล้วพี่แหลม
ดามไม้พูอ่าคิตันอ่าพิเศษเลเวลห้าเอ้ยห้าอ่ะ
ฮะ
มิกว่า
รอดึกๆรอดึกๆเอารอดึก
ขออาวุธแก้ว
ที่ไปก็ได้รอบนี้ได้รอบหนึ่งได้รอบ
ไม่ได้สวนที่กับรับอ่ะ
สองชนะ
อยากแต่งนายกจังเลย
ของไว้ที่ใครวะ
เอามาดิเอามาที่ตัวนะ
ไม่ค่ะ
เมื่อกี้พี่แชมป์ได้เหลือเท่าไหร่
ยังไม่รู้
เหลือสี่สิบกว่า
รอดได้ไงเนี่ย
อ๋อก็กูเหลือแก๊งกูเหลือสองคนสุดท้ายแล้วกูเหลือสิบอ่ะ
หยอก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 หมัดหยอกหยอก
นี่คือพวกแก๊งอะไรแก๊งสุดท้าย
คนสุดท้ายไม่มีแก๊งอ่ะต่อยมั่วๆเลย
ประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อไม่คือตอนที่เราชนะแก๊งข้างพวกเราก็ชนะเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบหมาก็ไม่บอก ชอบหมาทั้งคู่ก็ไม่บอกแหม
เห็นมาเห็นมาหนึ่ง
รีบล่วงไปไหนอ่ะรีบล่วงไปไหนรีบล่วงกันโทษ
พัดเชยขอโทษ
พูดอะ
น่าไม่ภูอยากได้วะอยากเอาไปทำวะ
มันมันไม่ง่ายขนาดมันต้อง
ขอโทษทีนะคะ
นึกก่อนมันต้องใช้อะไรบ้าง
พี่โพนี่เขาคิดว่าหนูเป็นพี่อ่ะ
โคนี่อีกทีหนึ่ง
ไอ้สีผมอ่ะด้วยที่มันตกใจ
นายกใจเย็นนายก
บัตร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 ขั้นสามไว้ทำอะไรวะ
ถือมีดแล้วนายกถือมีดแล้ว
ไว้ไว้ไว้
กูขอกูขอกูขอบัตรขั้นสาม
ไม่ไงเนี่ยคุยกับเยอะนะโคนี่ไม่เดี๋ยว
ใจเย็นนายก
เรียก
เมื่อกี้ได้อะไรบ้าง
นี่มานี่หน่อยพี่โคนี่
นี่บนี่
เอาไปแล้ว
มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
มันเรียกอ่ะ
นี่นี่นี่
นีโนเรียกอ่ะ
อยู่นี่มานี่มานี่หน่อย
นีโน
เรียกทำไม
นี่มานี่
เรียกทำไม
ขวาน
ในคิตันพิเศษห้า
อ่าแล้วก็บัตรขั้นสาม
ได้
หนึ่งสี่เก้า
มาขั้นสามสมบัติแล้ววะ
กระเป๋าหนึ่งสี่เก้า
เราได้อะไรมั่งอ่ะ
ขั้นสามนี่คืออะไร
บัตรเอาไว้ตีบัตรทอง
อ๋อโอเค
มันบอกมันบอกไม่สามารถให้ของชิ้นนี้ได้อ่ะพี่บัตรอ่ะ
อ๋อ อ๋อ บัตรขั้นสามมันให้ไม่ได้อยู่แล้วมันต้องไปตลาดโลก
ก่อนเก็บไว้ที่ตัวเองก่อนได้
ใช่ไว้ก่อนค่ะ
เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ฮัลโหลเปลี่ยนสีผมใหม่หรอ
กูขอสักบัตรเถอะไอ้สัส
ค่อยเปลี่ยน
จะเอาเหรอ
เจอกันครับ
เอาเข้าเข้าใช่ไหมเดี๋ยวคุยมานี่เลยมานี่มานี่
มึงว่าอะไรนะ
อุ้มไอ้เนี่ย
เออแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปบอกลาที่รักก่อน
ไป
รักเข้าไป
เออเราเรามารถคันไหนวะผมลืมว่ะเออมันรถตำรวจนี่ว่ะ
กอดหน่อยขอกอดหน่อยก่อนเราไปคือแทงใครวะน่ะเอ้ยใครอะแหลมสิงห์โอ้ยมาแทงทำไมอะแหลมสิงห์
ไอ้กลัวโทษกูจะตายแล้วกลัวโทษ
เราจะไปแล้ว
ไอ้กลัวโทษขอโทษขอโทษกูที่เนี่ยตายแล้วกูที่เนี่ยตายแล้ว
ไปเจอกันใหม่จ้ะที่รัก
ระวังนะระวังนะระวังระวังนายกแทงเอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่โพ
เราไปตลาด
พี่โพพี่โพอย่าเมินดิเมินน้องเหรอ
ไปด้วยกัน
คนคนนี้เขาจะเข้าแก๊งด้วย
คนไหน
เนี่ย
คนข้างหลัง
เนี่ย
รถอยู่ไหนวะ
ไม่คือแต่ตอนนี้คนมันมีกี่คนอ่ะ
เรามาตำรวจนี่หว่า
อืมสัตว์
ที่รักที่รักมีรถเหลือไหม
เขาก็มาตีช่วยเราอยู่นะ
ไม่รอดไม่รอด
ที่รัก
ไม่รอด ไม่รอดจริงด้วย
ไม่มีมากับตำรวจแล้วตำรวจไปแล้ว
กูโดนโจรต่อย
ทีรักมีรถเหลือบ่
ใครเขาต่อย
เอารถเอารถผมไปงั้น
โอ้ยอย่าอย่ามันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วนี่กูพูดจริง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 โอ้ไอ้สัส
พี่ชายขอบคุณครับ มานี่ไข่ด
เลิกต่อยเล่นขึ้นมาอุ้มกันมา
ำกูมีมั้งเดี๋ยวด่วน
เร็ว
ไม่มี
ไอ้ตามกูเรียกหมอแล้วนะกูเรียกหมอแล้ว กูเรียกหมอแล้วกูเรียกหมอ
เรื่องของมึงกูจะอุ้มมึงเอ๋อ
ปล่อยกูกูเรียกหมอแล้ว
เรื่องของมึงดงทะเลแน่
ไอ้เหี้ยอร่อยอร่อยช่วยกูด้วยอร่อยอร่อยช่วยกูด้วย
เดี๋ยวกันเอาเอาอุ้มเอ๋อสักสักกี่วันดิ
โอ้อย่าเลยถือว่ากูขอว่ะ
เออ
ขอโทษที่กูเล่นกับเมื่อกี้ขอโทษ
มานี่
ไอ้เชี่ยกูเรียกหมอแล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโดนแบล็คลิสต์
ไม่โดนแบ็คลิสต์เอาแค่นี้เฉย
อ้าวใครก็ได้ช่วยกูด้วยกูโดนอุ้ม ไอ้ควยแล้วแค่กูแล้วกูโทรเหี้ยอะไรอะไรกูโทรทำเหี้ยอะไรอ่ะ